กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องเรื่องเล่าbybyuนะคะ ตอนที่ 5 เรื่องทาสสวาทซาตานร้อนแรง ไปรับฟังกันได้เลยนะคะ มินตากำลังแต่งตัวเตรียมออกจากบ้าน วันนี้เธอมีนัดรับประทานอาหารกับดารารุ่นน้องที่ออกอาการว่าปลื้มเธอเป็นมาก อันที่จริงเธอไม่ได้อยากไปเท่าไหร่หรอกนะ เพราะหมายมั่นว่าจะไปกินข้าวกับคเชน แต่เมื่อถูกคเชนปฏิเสธ เธอจึงเลือกต้องไปกับดารานายแบบรุ่นน้องแทน ระหว่างที่เฮเลนากำลังทาลิปสติกสีแดงลงบนเรียวปาก เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น นางแบบสาวกดรับทันที เมื่อเห็นว่าเป็นเพื่อนดาราที่รู้จักกันในกองถ่ายโทรมา อะไรนะ คเชนไปกินข้าวกับผู้หญิงคนอื่นอย่างนั้นเหรอ นางแบบสาวแทบจะกรีดลั่นคอนโด เมื่อได้ยินข่าวที่เพื่อน นางแบบโทรมาบอก ผู้ชายที่เธอหมายปอง ล่าสุดออกไปกินข้าวกับผู้หญิงคนอื่น หึงหวงไม่เท่าไรหรอก แต่เรื่องหยามหน้ากันนี่สิ เป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้ ยิ่งเธอเป็นนางแบบสุดฮอต นักข่าวก็ชอบขุดคุยเรื่องนี้อยู่แล้ว และเธอก็ไม่ต้องการเห็นพาดหัวข่าวที่เขียนในทำนองว่า เธอถูกทิ้ง เนี่ย ฉันเห็นเต็มสองลูกตาเลยนะ ตอนแรกฉันนึกว่าใช่เธอ แต่พอมองดูดีๆ มันไม่ใช่เธอ ก็เลยแปลกใจ เลยลองโทรมาถามดูว่า เธอรู้เรื่องหรือเปล่า ที่ไหน เฮเลนาถามเสียงเข้ม เธอจะมาเหรอเฮเลนา ฉันกลัวว่าจะไม่ทันหรอกนะ ที่ไหน เธอเน้นเสียงหนักคาดคั้น เธอจะไปอาละวาดให้เสียให้ร้านพัง ให้คเชนรู้เสียบ้างว่า ใครเป็นใคร ร้านอาหารจีน ที่เฮเลนาตัดสายทันที ด้วยกลัวว่าจะไปไม่ทันคนทั้งคู่ มันเป็นเรื่องที่แปลกน้อยเสียเมื่อไหร่คเชนไม่เคยควงผู้หญิงที่ไม่มีความสัมพันธ์กับตนเองไปไหนสองต่อสอง ขนาดกับเธอยังตื้อแทบตาย แล้วนางผู้หญิงคนนั้นมันเป็นใคร ทำไมถึงได้มีสิทธิพิเศษแบบนี้ นางแบบสาวเช็คความเรียบร้อยของตัวเองอีกครั้ง เมื่อทุกอย่างสมบูรณ์แบบ เธอจึงคว้ากุญแจรถและกระเป๋าถือเพื่อออกจากห้อง จะต้องจับให้ได้คาหนังคาเขาว่าคเชนนอกใจเธอจริงหรือเปล่า แต่เมื่อออกจากห้อง เธอก็ต้องชะงัก เมื่อพบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งตรงเข้ามาหา พร้อมกับน้ำตาที่นองหน้า ซึ่งก็คือเลขาของคเชนที่ถูกไล่ออก เพราะเธอพลั้งปากพูดเรื่องที่เจ้าหล่อนบอกตารางงานของเขาให้เธอรู้ นางแบบสาวชะงักไปเล็กน้อย เธอยังไม่อยากพบกับแม่เลขาตกงานตอนนี้ เพราะรู้ว่าจะต้องเสียเวลาอีกยืดยาวในการรับฟังอีกฝ่ายคร่ำครวญ แต่เมื่อจะหลบเข้าห้องก็ไม่ทันเสียแล้ว เพราะอีกฝ่ายเดินมาดักหน้าเธอเป็นที่เรียบร้อย คุณเฮเลนาต้องช่วยดิฉันนะคะ เอาไว้ก่อนได้ไหม ฉันรีบ เฮเลนาพยายามบอกปัด เธอต้องการจะรีบไป เพราะกลัวว่าจะคลาดกับคเชน คุณเฮเลนาทำฉันตกงาน คุณต้องรับผิดชอบ ดิฉันมีครอบครัวต้องเลี้ยงดู และลูกด้วย ดิฉันไม่มีค่าเทอม ไม่มีค่าจ่ายค่าเช่าบ้าน กล่าวจบอดีตเลขาของคเชนก็ปล่อยโฮออกมา เฮเลนามองภาพตรงหน้าด้วยความเซ็ง เธอไม่ได้รู้สึกเห็นใจเลยแม้แต่น้อย แต่เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ใช่ความผิดของเธอสักหน่อย หากเลขาคนเก่าของคเชนไม่เห็นแก่เงินสักนิด ก็คงจะไม่ถูกคเชนไล่ออก ตอนที่เธอทำงานให้ฉัน ฉันก็ไม่ได้ให้เธอทำฟรีๆนะ ฉันจ่ายเงินให้เธอ นั่นถือว่าเป็นค่าจ้าง แต่เราสัญญากันแล้วนี่คะ ว่าจะไม่บอกให้คุณคเชนทราบ แล้วคุณเฮเลนไปบอกคุณคเชน ดิฉันก็เลยถูกไล่ออก อีกฝ่ายเถียง มองหน้านางแบบสาวอย่างเอาเรื่อง เฮเลนาถอนหายใจออกมาอย่างเบื่อหน่าย หากเธอไม่รับปากอะไรไปสักอย่าง เห็นทีเลขาคนเก่าของคเชนคงพร่ำเพ้อไม่เลิก เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวเฮเลนจะฝากงานใหม่ให้ เฮเลนรู้จักคนเยอะ ถือว่าเป็นการรับผิดชอบที่ทำให้เธอตกงาน ค่ะ เอาอย่างนั้นก็ได้ ทีนี้หลีกทางได้หรือยัง ฉันรีบ หากอีกฝ่ายกลับไม่หลีกทางให้อย่างที่นางแบบสาวต้องการ เธอจึงมองด้วยสายตาที่ไม่เข้าใจ เธอต้องการอะไรอีก ไม่ได้ยินหรือยังไงว่าฉันรีบ ตอนนี้ดิฉันไม่มีเงินเลย อ้าว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน เฮเลนาถามอย่างสงสัยว่าเลขาคนเก่าของคเชนต้องการอะไร คุณเฮเลนนอกใจคุณคเชน ดิฉันเห็นนะคะ คืนนั้นมีผู้ชายอยู่กับคุณเฮเลนที่นี่ถึงเช้า เฮเลนาหน้าซีดเผือด ใจเธอเต้นแทบไม่เป็นจังหวะ คืนนั้นเธอเมา แล้วเผลอไปมีความสัมพันธ์กับดาราแบบหนุ่มรุ่นน้อง อย่าว่าแต่คเชนเลย ใครก็รู้เรื่องนี้ไม่ได้ เพราะมันจะกระทบต่อหน้าที่การงานของเธอ อย่างที่ไม่อาจคาดการได้เลยทีเดียว ด้วยสัญชาตญาณ เธอจึงรีบแก้ตัวทันควัน บ้า เอาอะไรมาพูด แต่ดิฉันมีหลักฐาน เฮเลนาหน้าซีดมากขึ้น ไม่คิดว่าจะมีคนรู้เห็นเรื่องนี้ เธอมองอีกฝ่ายด้วยแววตาอาฆาตมาตร้าย และดูเหมือนฝ่ายนั้นจะไม่สะทกสะท้านเลย ก็ได้ อยากได้เท่าไหร่ก็บอกมา นางแบบสาวกล่าวด้วยน้ำเสียงกระชาก สัก20,000ก็แล้วกันค่ะ ตั้ง20,000ไม่มากไปหน่อยหรือไง นางแบบสาวโวยวาย 20,000ไม่ใช่เงินมากมายอะไรสำหรับเธอหรอกนะ แต่เมื่อถูกคนมาชุบมือเปิบมารีดไถแบบนี้ มันก็ยากที่จะทำใจให้ ไม่มากหรอกค่ะ คิดดูนะว่าดิฉันมีหลักฐาน แล้วถ้าดิฉันเอาหลักฐานนี้ไปให้นักข่าว หรือไปให้คุณคเชนดู ดิฉันคงจะได้เยอะมากกว่านี้ อย่านะ อย่าทำอย่างนั้น ตกลง 20,000ก็ 20,000 นางแบบสาวรีบเปิดกระเป๋า เอาเงินให้กับคนที่ขู่รีดไถ ต้องการที่จะปิดปาก ไม่ให้เรื่องนี้แพร่งพรายออกไป ขอบคุณค่ะ แล้วอย่าลืมฝากงานให้ดิฉันนะคะ งั้นดิฉันไม่รบกวนแล้ว บายค่ะ เฮเลนามองตามหลังอีกคนที่เพิ่งแบล็กเมลตัวเองไปด้วยความเจ็บใจ อดีตเลขาคนนี้รนหาเรื่องใส่ตัว ซึ่งเธอคงจะปล่อยเอาไว้ไม่ได้ ไม่อย่างนั้นเธอคงจะต้องหมดเงินอีกโข ดังนั้นทางเดียวที่จะปิดปากหล่อนได้ตลอดไปก็คือ อย่าให้ได้มีโอกาสพูดอีก นางแบบสาวหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา จากนั้นก็สั่งการไปยังใครบางคนที่เธอรู้จักเป็นอย่างดี และเขาคนนั้นจะเป็นคนแก้ปัญหาปกป้อง ป้องกันคนปากโป้งให้แก่เธอ เมื่อเธอมาตามที่ร้านตามที่เพื่อนบอก นางแบบสาวหัวเสียหนักขึ้นไปอีก เพราะมัวแต่เสียเวลาอยู่กับอดีตเลขาของคเชน ไม่มีใครอยู่ที่นั่นแล้ว รวมทั้งเพื่อนเธอด้วย เมื่อโทรไปหาคเชน เขาก็ไม่ยอมรับสาย ไปหาที่คอนโดก็ปรากฏว่าเขาไม่อยู่ ทำให้นกนึกสงสัยในพฤติกรรม ว่าคเชนมีผู้หญิงอื่นจริงๆ แล้วเธอจะยอมได้อย่างไร เมื่อไม่พบเขา เฮเลนาก็ไม่อาจทำใจให้สงบได้ จึงไปหาคเชนแต่เช้า หลังจากที่เมื่อคืนทั้งคืนเธอพยายามตามหาเขาและติดต่อเขาโดยตลอด ดูเหมือนชายหนุ่มจะหลบหน้าเธอ เพราะโทรไปเท่าไหร่ก็ไม่ยอมรับสาย หน้าห้องของคเชน มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ หน้าตาจิ้มลิ้มพิมเผา ผิวพรรณผุกผ่อนเป็นยองใย ผู้หญิงตรงหน้าสวยโดยไม่ต้องแต่งหน้าจัด รูปร่างบางสมส่วน อีกทั้งยังดูเด็ก ชวนให้นึกอิจฉาในความสมบูรณ์แบบ แล้วสิ่งหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในความรู้สึก น้ำตาลวางล่อมด มันเป็นอะไรที่อันตรายสำหรับเธออย่างเหลือเกิน นี่เธอ เลขาใหม่เหรอ เทเลน่าตรงเข้าไปทัก มองอีกฝ่ายตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ทอรุ้ง ลุกขึ้น และกล่าวรับด้วยท่าทางอันนอบน้อม ค่ะ ดิฉันชื่อทอรุ้ง เป็นเลขาคนใหม่ของคุณคเชนค่ะ ฉันต้องการเข้าพบคุณคเชน เฮเลนาสั่งด้วยน้ำเสียงที่วางอำนาจ เธอต้องการข่มแม่เลขาคนสวยคนนี้ และต้องการประกาศให้รู้ไกลๆว่า เธอกับคเชนนั้นมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันอยู่ เพื่อที่อีกฝ่ายจะได้ไม่คิดใฝ่สูง คงต้องรอสักครู่นะคะ ทอรุ้งผู้เป็นเลขาของคเชนตอบกลับด้วยท่าทีที่สุภาพเช่นเดิม และนั่นก็ทำให้เฮเลนาเย็นลงเล็กน้อย เมื่อเห็นว่าไม่น่าจะมีพิษมีภัยอะไรนัก ทำไม คุณคเชนมีแขกเหรอ เปล่าค่ะ แต่คุณคเชนบอกว่าไม่ต้องการให้ใครเข้าไปรบกวนตอนนี้ค่ะ คำตอบของเธอนั้นสร้างความไม่พอใจให้กับนางแบบสาวขึ้นมาอีกครั้ง เลขาคนก่อนๆไม่เคยมีใครกันท่า เพียงแค่เห็นเธอมา ก็เข้าไปบอกคเชนทันที นางแบบสาวจึงตวาดแหวออกไปอย่างอดไม่อยู่ นี่ แก ฉันเป็นแฟนของเขานะ โทรเข้าไปบอกเขาเดี๋ยวนี้ว่าฉันมาหา คุณคเชนสั่งห้ามไว้ค่ะ ว่าห้ามรบกวน ห้ามโทรเข้าไป ดิฉันต้องทำตามคำสั่งค่ะ นางแบบสาวย้ำอีกครั้ง เมื่ออีกฝ่ายยังคงยืนยันที่จะไม่ให้เธอพบคเชน แต่ฉันต้องการพบเขาเดี๋ยวนี้ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ดิฉันทำตามความต้องการของคุณไม่ได้ คุณคเชนสั่งไว้จริงๆค่ะ นางแบบสาวไม่จนใจคำพูดกึ่งว้าวอนนั้น ในใจของเธอคิดเพียงแต่ว่ากำลังถูกลองดีจากเลขาหน้าใหม่ เธอก้าวไปยังประตูเพื่อที่จะเปิดมันเข้าไปเอง เชื่อว่ายังไงเสีย คเชนก็คงจะไม่มีวันด่าเธอต่อหน้าคนอื่น เพราะเขาเป็นสุภาพบุรุษ หากเฮเลนากลับไม่สามารถทำอย่างใจได้ เมื่อทอรุ้งเดินเข้ามาขวางหน้าเอาไว้ เอ๊ะ อยากลองดีหรือยังไง ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ งั้นก็หลีกไปสิ ทอรุ้งมีสีหน้าหนักใจ เธอไม่อยากมีเรื่องกับเฮเลนาเลย และเธอก็รู้ดีว่าอีกฝ่ายมีความสำคัญอย่างไร แต่เมื่อคเชนไม่ต้องการพบใคร เธอจะให้เข้าไปได้อย่างไร ขอโทษนะคะคุณเฮเลนา ได้โปรดรอสักครู่นะคะ ทอรุ้งวอวอนขอความเห็นใจ แต่ดูเหมือนอีกฝ่ายจะไม่ฟัง และในระหว่างที่เธอเผลอนั้น ก็ถูกนางแบบสาวผลักจนล้มไปชนประตู จนเกิดเสียงดัง สมน้ำหน้า ก็บอกให้หลีกแล้วไม่หลีก มันก็เป็นอย่างนี้แหละ นอกจากจะไม่มีคำขอโทษจากนางแบบสาว แววตาคู่นั้นก็ยังไม่มีร่องรอยแห่งความรู้สึกผิด หรือเสียใจแต่อย่างใด ทอรุ้งรู้สึกเจ็บ หญิงสาวพยายามยันตัวลุกขึ้น มองอีกฝ่ายด้วยสายตาที่ส่อถึงความผิดหวัง ไม่คิดว่านางแบบสาวคนดังจะเป็นคนอย่างนี้ ในแคทวอล์กหรือในการถ่ายแบบโฆษณาต่างๆ เธอแสดงเป็นหญิงสาวผู้น่าสงสารได้อย่างแนบเนียน แต่ชีวิตจริง เธอกลับมารยาททรามอย่างไม่น่าให้อภัย แต่ก่อนที่นางแบบสาวจะเปิดประตูเพื่อเข้าไปหาคเชนอย่างที่ต้องการ ประตูก็ถูกเปิดออกเสียก่อน พร้อมกับการปรากฏตัวของเจ้าของห้อง เกิดอะไรขึ้น ชายหนุ่มถามด้วยน้ำเสียงที่เรียบสนิท สายตาของเขาจับอยู่ที่ร่างของทอรุ้ง แล้วเขาก็เอื้อมมือไปเพื่อให้เธอจับลุกขึ้น หากแต่ยังไม่ถึงหญิงสาว นางแบบสาวก็พุ่งตัวเข้าไปขวางเสียก่อน พร้อมทางเอ่ยปากฟ้องทันที คเชนคะ ก็ยายเลขาคนใหม่นี่สิคะไม่รู้เรื่อง ไม่ยอมให้เฮเลนเข้าพบคุณ ไล่มันออกเลยนะคะ ชายหนุ่มปลายตามองนางแบบสาว ก่อนที่จะกล่าวเสียงเรียบเหมือนเมื่อครู่ เลขาของผมเขาก็ทำถูกต้องแล้ว เมื่อผมไม่ต้องการให้ใครมารบกวน เขาก็ไม่ควรจะให้ใครเข้ามา นางแบบสาวแทบจะกรี๊ดร้องออกมาด้วยความขัดใจ นี่เขากำลังเข้าข้างเลขาของเขา จึงต้องถามย้ำเพื่อให้รู้ดำรู้แดงไปว่าเขาจะเลือกใคร รวมถึงเฮเลนด้วยล่ะคะคเชน ใช่ รวมถึงคุณด้วย นางแบบสาวหน้าชากับคำตอบที่ได้รับ เหมือนกับถูกคเชนตบหน้าก็ไม่ปาน นี่เขากำลังเข้าข้างผู้หญิงคนอื่นต่อหน้าเธอ เขาไม่ให้เกียรติเธอเลยแม้แต่สักนิดเดียว เอาล่ะ เอาล่ะ ไหนๆคุณก็ทำให้ผมต้องออกมาจากห้องแล้ว ถ้าคุณอยากเข้ามาก็เข้ามา ชายหนุ่มกล่าวตัดบท และเขามีท่าทางไม่พอใจนางแบบสาวอย่างชัดเจน แต่ดูเหมือนอีกฝ่ายจะยังไม่รู้สึกตัว ทางที่แสนจะขัดใจกับการกระทำของเขา แต่เมื่อได้รับการเชื้อเชิญให้เข้าไปในห้องทำงาน นางแบบสาวก็ไม่รอช้า อย่างน้อยที่ตรงนั้นก็เป็นที่ส่วนตัว และมันก็ทำให้เธอรู้สึกว่าคเชนยังแคร์เธออยู่บ้าง แม้จะเป็นการตบหัวแล้วลูบหลังก็ตามที เมื่ออยู่กันลำพังสองต่อสอง ร่างอวบอัดก็โอบกอดเขาจากทางด้านหลัง หวังจะออดอ้อนออซอเอาใจ เพราะเคยใช้ไม้นี้ได้ผลกับผู้ชายทุกราย เชนคะ ทำไมใจร้ายกับเฮเลนเหลือเกิน หญิงสาวตัดพ้อพร้อมกับซุกใบหน้าลงกับแผ่นหลังกว้าง คเชนแกะแขนที่รัดรอบเอวของตนเองออก หันไปประจันหน้ากับหญิงสาว แล้วถามถึงเหตุผลที่เธอมารบกวนเขาในเวลางาน ทั้งที่เขาห้ามหลายต่อหลายครั้งแล้ว แล้ววันนี้คุณมีธุระอะไร เฮเลนคิดถึงคุณนะสิคะ คุณไม่คิดถึงเฮเลนบ้างเลยเหรอคะ หรือว่าคุณมีคนอื่น เฮเลนาถามตรงจุดทันที เพราะท่าทางที่เปลี่ยนไปของเขา บวกกับความใจร้อนของเธอ จึงถามอะไรที่ไม่ควรถามออกไป ชายหนุ่มไม่ตอบ และเขามองเธอกลับด้วยสายตาเฉยชาแกมตำหนิ ความเงียบงันของเขาทำให้นางแบบสาวมั่วสรุปว่า เขากำลังยอมรับว่าเขามีคนอื่น และคงหนีไม่พ้นผู้หญิงที่เขาควงไปกินอาหารอย่างเปิดเผยเมื่อคืน เมื่อคืนมีคนเห็นคุณไปทานอาหารกับผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้ มันเป็นใครคะ คำถามของนางแบบสาวทำให้ใบหน้านิ่งๆของชายหนุ่มบึ้งตึงขึ้นมาทันที เขาหันไปทางเธอ แล้วตอบกลับด้วยน้ำเสียงอันห้วน เพื่อย้ำให้เธอรู้ว่าเขาไม่ชอบการกระทำที่เธอทำอยู่ เฮเลน ผมไม่ชอบคุณให้คุณละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวของผม แต่ว่าเราสองคนเป็นแฟนกันนะคะ ตั้งแต่เมื่อไหร่ คเชนถามกลับทันที เท่าที่เขาจำได้ เขาไม่เคยบอกว่าเขาเป็นแฟนกับนางแบบสาว สิ่งที่เขามอบให้กับเธอมาโดยตลอดคือคนรู้จักที่มีความสัมพันธ์ทางกายกันเท่านั้น จริงอยู่ที่ดูเหมือนว่าเขาเป็นฝ่ายเอาเปรียบ ไม่เป็นสุภาพบุรุษ ไร้ความรับผิดชอบ แต่ทุกครั้งที่มีอะไรกัน เธอก็เรียกร้องจากเขาอย่างไม่อั้น ทั้งเงินทอง รองเท้า กระเป๋าแบรนด์เนม ซึ่งแน่นอนว่าเธอไม่มีคุณสมบัติที่ดีพอที่จะเป็นแม่ของลูกเขา ดังนั้น เขาไม่เคยยกย่องเธอเป็นแฟน แต่ดูเหมือนว่านางแบบสาวจะไม่เคยรู้เรื่องนี้ ทันทีที่เขากล่าวถามออกไป เธอก็ทำหน้าเหมือนถูกผีหลอก ทำไม เชนถามแบบนี้ล่ะคะ ชายหนุ่มเริ่มรู้ตัวว่าเขาใจร้ายเกินไปที่พูดจากับหญิงสาวแบบนั้น แต่เขาก็อยากให้หญิงสาวรู้ว่า ไม่ควรคิดไปไกล ไม่ควรคาดหวังอะไรจากเขา เพราะเขาไม่มีอะไรจะให้เธอมากไปกว่าที่เป็นอยู่ อีกทั้งการที่ได้เห็นทอรุ้งตกอยู่ในสภาพเมื่อครู่ ทำให้เขารู้สึกโกรธอย่างบอกไม่ถูก เอาอย่างนี้ วันนี้คุณกลับไปก่อนก็แล้วกัน ผมมีงานด่วนที่ต้องทำ คเชนพยายามที่จะประนีประนอม บางทีเขาคงต้องให้เวลานางแบบสาวอีกสักหน่อย เพราะผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมคะ มันเป็นใคร บอกเฮเลนมานะ ไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้น มันเกี่ยวกับคุณ คุณน่าจะรู้ดี และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่คุณทำอย่างนี้ และผมก็ขอแนะนำว่า ให้คุณกลับไปก่อน คเชนกล่าวไล่อีกครั้ง โดยไม่สนใจว่าอีกฝ่ายกำลังร้องไห้ เขาคิดว่าตัวเองต้องใจแข็ง และถอยห่างจากนางแบบสาว ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ไม่นะคะ เราสองคนต้องคุยกันให้รู้เรื่อง ชายหนุ่มไม่ฟังเสียง ในเมื่อที่นี่ไม่ที่ใช่ที่สงบของเขาอีกต่อไป ชายหนุ่มก้าวออกจากห้องทำงาน โดยไม่สนใจนางแบบสาวที่ร้องไห้อยู่เบื้องหลัง กดลิฟต์แล้วก้าวเข้าไปเพื่อหนีให้พ้นจากสถานการณ์ที่ยุ่งยาก เขาเชื่อว่าต่อให้คุยกันนานเท่าไหร่ นางแบบสาวก็คงไม่ฟัง รอให้สงบลงกว่านี้ก่อน ก็อาจจะทำให้เธอคิดอะไรต่อไม่อะไรได้เอง นางแบบสาวถึงกับเหวอ ไม่คิดว่าชายหนุ่มจะทิ้งให้เธออยู่ลำพังดื้อๆแบบนี้ และเมื่อเธอเดินออกมา ก็เห็นเพียงแผ่นหลังของเขาที่เดินเข้าลิฟต์ไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่สิ่งที่เธอเตรียมใจมาก่อน เมื่อถูกหักหน้า นางแบบสาวก็ได้แต่ร้องไห้ฟูมฟาย ทอรุ้งก็เองก็งงงันกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่คิดว่าตนเองจะเป็นต้นเหตุให้คนทั้งคู่ทะเลาะกันอย่างรุนแรง ทั้งรู้สึกผิดและตกใจ สิ่งเดียวที่จะแสดงให้เห็นได้ว่าเธอเสียใจ คือการแสดงน้ำใจเล็กๆน้อยๆ หญิงสาวจึงเดินเอากล่องกระดาษทิชชู่ ไปยื่นให้กับนางแบบสาว เพื่อให้เธอใช้ซับน้ำตา คุณเฮเลนาคะ ทิชชู่ค่ะ นี่แกต้องการจะเยาะเย้ยฉันใช่ไหม เปล่านะคะ ดิฉันมีเจตนาดีจริงๆ และที่ทำลงไปก็เพียงแค่ต้องทำตามคำสั่ง ทอรุ้งพยายามที่จะอธิบาย เธอไม่ชอบมีเรื่องกับใคร เฮเลนาเดินตรงไปหาเธอที่โต๊ะ และรื้อค้นทุกอย่างบนโต๊ะราวกับเป็นสมบัติของตัวเอง คุณเฮเลนจะทำอะไรคะ ทอรุ้งเข้าไปขวางการกระทำของนางแบบสาว ปกป้องสมบัติส่วนตัวของตน สมุดนัดของคุณคเชนอยู่ที่ไหน เอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้ เมื่อรู้ว่านางแบบสาวต้องการอะไร ทอรุ้งก็เอื้อมมือไปหยิบ และเอามากอดไว้กับอก เพราะรู้ว่าคเชนคงไม่ชอบใจแน่ หากเธอมอบมันให้กับเฮเลนา คงจะไม่ได้หรอกค่ะ หญิงสาวกล่าวปฏิเสธ แต่ฉันต้องการมัน เอามานี่นะ ไม่ได้นะคะ หญิงสาวยังคงยืนยันคำเดิม เมื่อไม่ได้ดั่งใจ นางแบบสาวก็กระโดดเข้ามาแย่ง ด้วยความลืมตัวว่า ตัวเองสวมรองเท้าส้นสูง การยื้อแย่งสมุดนัดของคเชน ส่งผลให้นางแบบสาวหกล้มจนได้เลือด คุณเฮเลน ทอรุ้งอุทานออกมาอย่างตกใจ เธอไม่รอช้า รีบเข้าไปดูและให้การช่วยเหลือ อย่ามาแตะต้องตัวฉัน ออกไป กล่าวจบนางแบบสาวก็ลุกขึ้นเอง และเดินจากไป พร้อมกับอารมณ์ที่เกรี้ยวกราด ทอรุ้งมองภาพนั้นอย่างไม่สบายใจ คเชนหายออกไปหลายชั่วโมง และกลับเข้ามาอีกครั้งในช่วงบ่าย เพราะกำลังคิดเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเช้า ทำให้เธอมองไม่เห็นเขา จนกระทั่งเขามาเกาะโต๊ะ และทักออกมานั่นแหละ เป็นอะไร ทำไมทำหน้าอย่างนั้น ทอรุ้งรู้สึกตกใจเล็กน้อย เมื่อเห็นหน้าของเขาห่างใบหน้าของเธอแค่คืบ จากนั้นเธอก็หลุบตามองตาม แล้วก็ปฏิเสธ เปล่าค่ะ เธอพูดคำอื่นเป็นบ้างไหม นอกจากเปล่า เปล่าเนี่ย ในน้ำเสียงนั้นไม่มีร่องรอยของความโกรธเกรี้ยว ตรงกันข้าม ใบหน้าของเขาดูผ่อนคลายสบายๆ ราวกับเมื่อเช้านี้ไม่ได้มีเรื่องอะไร มาแผ่วผ่านหัวใจ ก็เปล่าจริงๆนี่คะ วันนี้คุณคเชนอยากทานอะไรคะ อะไรก็ได้ แล้วแต่เธอจะทำก็แล้วกัน แล้วนี่จะกลับแล้วเหรอ ค่ะ จะกลับแล้ว เธอจะไปเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาล ใช่หรือเปล่า ค่ะ รุ้งขอไปเยี่ยมคุณพ่อสักครู่นะคะ งั้นก็ไปเถอะ เขาอนุญาตอย่างอารมณ์ดี ขอบคุณค่ะ คุณคเชนคะ ว่ายังไง รุ้งขอโทษนะคะที่เป็นต้นเหตุ ให้คุณคเชนกับคุณเฮเลนาทะเลาะกัน เมื่อเธอกล่าวจบ ทอรุ้งก็เห็นว่าคเชนคล้ายจะพูดอะไรกับเธอ แต่แล้วเขาก็เฉยเสีย และทำสีหน้านิ่งเหมือนอย่างที่เคยเป็น จากนั้นเขาก็เดินเข้าห้องไป ปล่อยให้เธอขบคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นต่อไป ตอนที่ 5 จบแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษาเทวดาอวยพร ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ